คุณเคยสงสัยไหม ทำไมคนที่พระเจ้าจะใช้ยิ่งใหญ่ พระเจ้ามักต้องทำให้เขา แตกสลายก่อน เพราะคนที่ยังไม่แตกสลาย มักเต็มไปด้วยความคิดของตัวเอง เต็มไปด้วยความยึดติด ในสิ่งที่เคยสำเร็จ เต็มไปด้วยอัตตา และการพึ่งพาของตัวเอง แต่คนที่แตกสลาย คือคนที่หมดแรงในตัวเอง หมดทางในความสามารถมนุษย์ และเริ่มเปิดใจ ให้พระเจ้าเข้ามาสร้างใหม่ โมเสสต้องถูกพัง จากเจ้าชายผู้มีทุกอย่าง จนกลายเป็นชายแก่ ในถิ่นทุรกันดาร ก่อนพระเจ้าจะสร้างเขาใหม่ ให้กลายเป็นผู้นำประชากรพระเจ้า ออกจากอียิปต์ โยเซฟต้องถูกบดขยี้ จากเด็กที่ฝันไกล จนกลายเป็นทาส กลายเป็นนักโทษ ที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า ก่อนที่พระเจ้าจะยกเขาขึ้น ให้เป็นคนสำคัญที่สุด ในอาณาจักรอียิปต์ คนที่พระเจ้าจะใช้ยิ่งใหญ่ ต้องผ่านการตัดกิ่ง ต้องผ่านการพังทลาย เพื่อเตรียมดินใจใหม่ เพื่อให้พระเจ้าปลูกสิ่งใหม่ สิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม สิ่งที่มั่นคงกว่าเดิม สิ่งที่เกิดผลมากกว่าเดิม พระเยซูเองก็ตรัสว่า ต้นไม้ที่ออกผล พระบิดาจะตัดกิ่ง เพื่อให้เกิดผลมากขึ้น ถ้าวันนี้ชีวิต คุณดูเหมือนถูกตัดถูกหักถูกพัง อย่าเพิ่งถอดใจนะ เพราะพระเจ้ากำลังเตรียมคุณอยู่ พระองค์กำลังตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ออกจากชีวิตคุณ พระองค์กำลังรื้อถอนสิ่งเก่า เพื่อสร้างสิ่งใหม่ ให้คุณสามารถรับสิ่งยิ่งใหญ่ ที่พระองค์จะมอบให้ เมื่อถึงเวลา พระเจ้าจะฟื้นฟูคุณขึ้นใหม่ ในแบบที่คุณไม่เคยคิดฝัน และในแบบที่คนทั้งโลกจะเห็นว่า นี่คือพระเจ้าทรงทำ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ในฤดูกาลที่คุณแตกสลาย เพราะหลังการแตกสลาย พระเจ้าจะสร้างใหม่ และสิ่งที่พระเจ้าจะใช้คุณ จะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยคิด ขอพระเจ้าอวยพระพร